ป๊าด โอ้ยในโทรทัศน์คือพ่อผู้ดีปานนี่มาเฮ้ย โอ้ยบัดตัวแทบปานนั่งฟ้านั่งสวรรค์
อันเดียวเดียวเดียวอีหยังคะเนี่ยไล่สดอยู่เตะ
ไล่โสดค่ะ
อันช่องทางไหนค่ะ
ซ่องคอดค่ะ
ช่องคอดโอ้ดีเพิ่งออกมาโมงนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดีใจหลายมือได้เดียเอ่อได้มาวันสถาปนาอำเภอหนองหินเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
คือแต่ก่อนเนี่ยลุงกับเอ่อยายมาอยู่หนองหิน
เออ
ช่วงประมาณปสอง
เออปสอง
พอเรียนเสร็จปุ๊บปเอ่อมปลายอันพ่อแม่เพิ่นก็ส่งไปอยู่กรุงเทพเนาะพอหลังจากไปอยู่กรุงเทพเสร็จปุ๊บ
เออ
ป๊าดหนองหินได้กลายเป็นอำเภอ
เออ
ข่อยก็เลยคิดว่าหรือพอข่อยไปเสร็จปุ๊บแผ่นดินมันสูงขึ้นหรือจังไหนก็หลัง
โมเมนเป็นย้อนเจ้าสร้างความดีไว้เขาเจ้าได้เห็นชอบ
โอ้สิค่ะ
เพราะนั้นเขาเจ้าว่าให้น้องเห็นได้เป็นดาราเขาได้เสนอให้เป็นอำเภอสนิท
ป๊าดข่อยบอกกับเจ้าข่อยเบิ่งว่าล่ำนี่ล่ะ
สมบูรณ์น้ำตามท้องเรียง
มักแห้ง
สามโมงเช้าก็ไปเล่นนาฬิกาฟอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนูหินลูกอา
ข่อยแต่งโตเป็นผู้เลี้ยงกินมาขนาดนี้เจ้าก็มาเล่าจวนจวนใส่ข่อยเนาะ
หนึ่ง
คุณน่ะคุณน่ะ
หนึ่งสองสาม action
อ่าสิบอกได้ค่ะว่า
ว้า
บ่ได้บางทีมันก็เจ็บกกลิ้นแล้วเว้าไทยไหลก็ได้อัน
เออ
ข่อยเห็นฝนตกได้มือนี่ฝนตกเสร็จปุ๊บบ่ได้แล้วต้องหาหมวกใส่
นี่
อันหมวกใส่มาที่กันฝนเนี่ยค่ะ
โอ้ยหมวกกันฝน
กันฝนกันฝน
กันว่าให้เปียกฝน
กัน กันให้ฝนห้ามลงไป
คอยได้ว่าจะเห็น
เอาเอาเจ้าบ่มีไม้บอกเจ้านี่
เอาคอย
ถ้าเจ้าสิเว้าเจ้ายกมือเด้อ เดี๋ยวข่อยสิยืนไม้ให้เจ้า
ไปให้คอยเว่าจักหน่อยแน่
อ่าได้ค่ะ
ต่อไปก็ต้องปลูกดอกตะไคร้มาขอหมวกน้ำเล่าหนึ่งไปใช้
เออไปเสียไปทีนี้เอาเอออันข่อยก็ว่าข่อยแต่งตัวงามๆมากก็เสียมาให้ข่อยเว้าตลกเนาะโอ้ย
จ้า เออแมนดูดอกเขากับสนามกับว่าแบบ
อันเดี๋ยวคนเบิ่งเจ้าคนกันนี่ สามคนหอดบ่
มาดูถูก
เจ้าไม้ของข่อยบอกเอาไม้
ทำไมบอก
คอยถ่ายคลิป
เอาไปเจ้าท้ายคลิปมาเจ๊ เอามามา สวัสดีนะคะ
ผู้ใดอ่ะ
Hello everyone
รู้จักกันจริง
บอบอฮูจักข่อยกระทักทายเบิ่งสละ เป็นคนงามแล้วมันระยาดดีนั่นนะค่ะ
โอ้ยใจเขากับ
เอาข่อยขึ้นมาเห็นหยังก่อนเดี๋ยวนี้
อ้าวก็ขึ้นมาให้พี่ให้น้องเห็น
โอ้ย
น้องน่ะเห็นแต่ในทีวีเห็นแต่ในโทรทัศน์แสดงในทีวีเป็นตั้งแต่คนใส่บัตรไม่เห็นเป็นป่านนักฟ้านักสวรรค์โฉ
เอาเจ้าก็รู้ดีค่ะเจ๊
โอ้ยขอยบ่มีไม้น้ำมูสอ
ข่อยบอกเจ้าแล้วให้เจ้ายกมือ
โอ้ยปีหน้าน่ะจ้างไม่เพิ่มอีกจักโตนะเด้อ
อันจ้าง
คอยโลด
ย่านบ่มีคนเบิ่งน่ะนะไอ้ไผก็ขึ้น
อ่าฮ่าฮ่า
โอ้เขานั่งถ่าเจ้าเปิดนี่เลยนะ
มาแล้ว แม่ดิ
เออ
ผู้ลังคนสิกลับกับว่าอยากกลับถ่าเบิ่งหนูหินก่อนว่าฉันว่า
แมนถ้าเบิ้งเจ้าแม่
เอาเดี๋ยว
เออว่ามาเห็นเจ้าแล้วอุ้ยคือคนอยู่คนละน้อง
เออแล้ว
คือคือคน
เออ
เออ
คือคน
ใครจะว่ามันก็เป็นตัวการ์ตูนหรือหนังสือนะเว้ย
เออ ว่าหนูฮินหนูฮินเป็นดาราบัดเห็นตัวจริงแล้วเจ้านั่นคือคนอีหลี
โอ้ย เดี๋ยวให้คอยว่า
จากผลงานเพลงบ่อยากลองเพลงจะหน่อยบ่ครับผม
โอ๊ยขึ้นมาปานนี้สิไหวคอยน้องเพลงข่อยก็บ่ลงซะแล้ว
ไม่ไงนี่ขอถามซื้อกับห้องใช้ข่อยไม่เหย
เขาเป็นสาวเป็นนักเอิญเขาไม่ไงจังไหน
โอ๊ะ นั่งอันนี้แม่น้องเอ๋ยโอ๊ยเจ็บทำไมขอได้ไปสูดดำรงถ้ำหาเลย
อีหยังคือศูนย์ดำรงธรรม
เอาบอกว่าเขาหูกับไปปรับไม้ใส่คว่ำกันเจ้าน้องเอ๋ย
โอ้
ไปปกติไปบ้านผู้ใหญ่บ้านบ่เป็นตับไปละผู้ใหญ่จันแดงบ่ได้ที่แล้ว
ที่
ไปศูนย์ดำรงถ้ำโลดซะเลย
ว่าเราสิตัดสินไปตัวตีตัวแดนนะ
อัน ข่อยเบิ่งอันข่อยฟังซุมเจ้าเว้าข่อยคือจังเบิ่งอันเทปแต่ก่อนน่ะพอสิซื้อเทปอันม่านซุมว่าน้ำอันพ่อใหญ่หนาย่านกับมัน
โอ้ซุนซุนปัญญาหักไม่ไหลทอ
เจ้ากระเทียบให้ทุกข่อยเท่าข้างไหนเห็นมันกระไรแล้วเออ
โอ้ ซุนซุนเบาคือจังหวัดโต้คอยเท่าแท้ว่า
มันเป็นคือจังปลาดกผู้เฒ่าทุกข่อยมันรุ่นอินดี้คือจะตายญาติผมมาจาก
เจ้านี่นะ
พอจะไปไหมเจ้าเฮียนผู้ใหญ่แดงคักๆเนี่ย
กับเดี๋ยวให้ข่อยว่า
คันว่าเป็นคนเอาหินนักกันในปัดโถขบยอบขบยอบเนี่ย
อย่า
เอาเจ้าไปสองอันเจ้าสั่น
เอามา
ฟิวก็จังเลยแบบว่าเออแม่นี่ดีได้รับตาฟังนี่พ่อใหญ่หนาย่านกับลุงแหนบยานเมียเนี่ย
แมนบอ ไม่ค่อยเริ่มเท่าแล้วล่ะตั้งแต่เรามาพอไงเนี่ยก็เริ่มเท่าลงเท่าลงแล้วล่ะคอยนะ
เอาแต่ตอนนี้ว่าข่อยไม่ใหญ่
เอาคอยเป็นเป็นเป็นฟิวเป็นอินเนอร์
อ๋ออันเขาเขาขึ้นมาเนี่ยเขาก็จังมาตีมาดากันเนาะ
จะรุ่นใดก็จะนอกข้อรุ่นใดก็
โอ้ย
บ่มาจากเฮียจำรุ่นกับบ่ได้หนังสือ
แมน
โดนเอาจากเขาเคยเรียนอยู่ติค่ะ
อุ้ยคอยเนี่ยนะ
เออ
รุ่นใดเจ้ารุ่นใด
คอยรุ่นมีแห้ง
มันมี
รุ่นใด
มันมีอยู่บ่รุ่นแนวนี่นะ
รุ่น
รุ่นสี่ค่ะ
รุ่นอย่างรุ่นนี้
โอ้ รุ่นสี่
เออ
มีแห้งบ่จะบ้านมีแห้งบ่
กะสิมีอยู่
ผู้ใดนะว่าข้อรุ่นสี่นะ
อ่ะ เอ้าแล้วเจ้ามีเจ้าเจ้าอยู่รุ่นไหน
ข่อยมีแห้งน้อยเดียวบ่หลายซ้ำเล่า
เออดีบ่สันเจ้าตายไปนั่งรุ่นเดียวกับเราเด้
จะรุ่นไหน
ของข่อยรุ่นสิบสาม
รุ่นสี่อุ้ยจังมากับสี่สิบสี่นะ
อีกน้อยเดียว
ถามได้บ่ว่าเจ
เออ
ผู้ใดรุ่นเดียวก็ข่อยแน่
เจ้ารุ่น
จะรุ่นไหน
พอน้องก่อนพอน้องก่อนก็อุ๋ยว่าหัน
หยัง บ่มาดอกอุยนะลูกแอว
มานั่งมาอยู่ว่าหันเขารุ่นใดก็ล่ะ
เอา
รุ่นสิบเหรอ
โอ้ จะรุ่นสีปะเนาะ
รุ่นสิบ
อุ้ยบันไดรุ่นเสียบสู
โอ้
จะรุ่นเสียบกับรุ่นชี
สิว่ามีหยังไข่เกียรติชุดและหมวกไข่พร้อม
ถ้าอย่างนั้นในโอกาส
จะหลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะอย่าง
เฮ้ยแมงเข่าสู
แม่งหยังว่าหลายขนาดเว้ย
แมงยังจังไรไปใหม่แท้
โอ้ยข่าวมองเอื้อนกับข่าวเด้ออย่าให้มันข่าวมองสำคัญเด้อ
เดี๋ยวมันจะ
โอ้ยหมอฟันมาเด้อบ่เป็นหมอรักษาแนวโป่แนวบวมมานะจ๊ะ
บ่แม่นบุ้ง
ในโอกาสลำดับต่อจากนี้ไปเรียนเชิญมาดามสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับ
ค่ะ ได้
หนึ่งจะคาราโอเกะ
ก็แกมมี่ของแกมมี่
เจ้าเสี่ยวเนี่ยลองน้ำเบาเจ้าเสี่ยวเนี่ยลองน้ำเบา
อุ้ยมันมีอยู่บ่
มันสิออกลำโพงเดี๋ยวจะได้ขอถามเจ้าเน่
มันสิเลนออกลำโพงไปนี่ละเนี่ยลองสิเลนออกลำโพง
โอ้ ยมาปวดหัวน้ำดาราเถอะละเฮ้ยมาเนี่ยเหรอ
ลอง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยถามเจ้าหน่อยเจ้าจ้างซุ่มนี่เพิ่นมากีซุ่มเจ้าบ่หรือว่าจังได
เอาสิมาจีจังใดสิมาจ้างจังใด
ก็มากีซุ่มเจ้าดีค่ะ
เอาไปค่อยจ้าง
ดูฟิลแบบไปหน้ามามาแบบ
โอ้ยเขาเจ้ามาแต่บ่ายสามมาแต่บ่ายสามผู้บางคนมาแต่สี่โมงเช้า
ป๊า
เออ
ด
บ่ได้บ่ได้มาถามเบิ่งหมดตู้ข่อยได้มาหาหมอดอกก็เลยเลยมานี่
นี่
จ้า
บ่มีเบียกมีงานเฮ็ดมาแต่เช้าเลยเนาะ
จ้า